เล่นอะไรบ้างหนูเล่นอะไรบ้างครับ
ชอบเขาวงกตที่สุดค่ะ ฟอง เพราะว่าฟองมันฟู อันนี้อันนั้นอะครับ อันตรงนั้นแล้วก็อันนี้อะครับ มีอันนั้นด้วยครับชอบกันทุกอันเลยครับ
โอ้โหชอบหมดเลยเหรอครับผม
เราอยู่กันที่งานเทศกาลเล่นอิสระค่ะ Let's Play Festival ปีที่ สอง สามโซนหลักๆ คือโซนที่เป็นการเล่นกับของใกล้ตัว เล่นกับของที่มันเป็นธรรมชาติ เล่นของเล่นในวันวานเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ จุดแรกนะคะของเล่นใกล้ตัวนะคะ นี่คือสิ่งที่คิดว่าทุกบ้านน่าจะมีนะคะลังกระดาษของใกล้ตัวเนี่ยมาเป็นเขาวงกตนะคะ เราจะเห็นกระเป๋าที่ไม่ใช้แล้วเด็กๆก็จะเอามาเป็นตัวลากนั่งกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขาเนี่ยเติบโตขึ้น แล้วก็มีจินตนาการที่ดีต่อไปค่ะ จุดที่สองนะคะ การเล่นกับธรรมชาตินะคะ สบู่อาบน้ำที่เด็กๆใช้อาบน้ำนี่แหละค่ะ ก็เอามาเล่นได้ เกิดเป็นฟองถ้าเด็กๆเกิดจินตนาการน้ำเอามาตักตวงใส่ให้ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำแต่นอกเหนือจากการเรียนรู้แล้วเด็กๆได้สัมผัสกับธรรมชาติค่ะ อารมณ์ความรู้สึกของเขาและก็จิตใจของเขาก็ละมุนไปด้วย อีกจุดหนึ่งนะคะ จุดที่เรียกว่าเล่นกับภูมิปัญญาค่ะ
จุดเด่นเลยก็น่าจะเป็นไม้ถกเถกครับแล้วก็มีพวกม้าก้านกล้วย
อ่า
ซุ้มเป็นบ้านกระโจมให้เด็กๆเล่นให้เข้าไปมุดเล่น
ค่ะ ค่ะ ของที่คนรุ่นปู่รุ่นย่าเล่นซึ่งราคาไม่ได้แพงเลยเนี่ยและที่สำคัญไปกว่านั้นพอคนรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ได้ทำของเล่นให้ลูกเล่น
ถูก
ความรักความผูกพันในครอบครัวมันก็เกิดขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ ใช
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มากค่ะแล้วเราอยากให้มันเกิดแบบนี้ในทุกๆที่
่ สุด ยอด ใช่
สสส กับภาคีเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกนะคะ เราก็มีความตั้งใจว่าอยากที่จะเปิดพื้นที่แบบนี้เป็นพื้นที่รูปธรรมให้คุณพ่อคุณแม่นะคุณครูพาเด็กๆมา แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจกลับไปว่าเรื่องเล่นนะคะ เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากเลยค่ะ ทุกที่ทำได้หมดนะคะ ก็จะเห็นว่าเราใช้ของเล่นที่ทำจากสิ่งของรอบตัว ดี ไอ วาย นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อหามาจากไหน เราอยากให้เห็นว่าวิธีการทำลานเล่นอิสระนะคะทำได้ง่ายมากทำได้ทุกที่ แล้วก็ไม่ได้ใช้งบประมาณมาก ซึ่งเราพบค่ะว่าการเล่นอิสระตั้งแต่วัยเด็กจะช่วยพัฒนาทักษะในการกำกับควบคุมตัวเองนะคะ ของเด็กๆเมื่อเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เราสร้างฐานทุนชีวิตให้กับเด็กอะค่ะ ผ่านการเล่นซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆเลย แล้วมันจะทำให้เขาโตขึ้นเนี่ยเป็นคนที่วางเป้าหมายชีวิตเป็นนะคะกำกับตัวเองให้ทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้
เด็กชอบมากแปดขวบแล้วยังชอบต่อแถวสองรอบแล้วเนี่ยของน้องอีกอีกคนหนึ่งหกขวบก็ชอบมาก
จัดงานดีมากครับ กิจกรรมหลากหลายมากๆ เจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยก็ให้บริการดีมาก มีคำอธิบาย แล้วก็แบบเหมือนกับมันช่วยฝึกทักษะให้กับเด็ก มีหลายกิจกรรมที่แบบเขาไม่เคยทำเขาก็จะได้ฝึกลองทำดีมากครับผม
เขาอาจจะแบบว่ากลับบ้านเราก็อาจจะแบบไปให้เขาลองประดิษฐ์อะไรมาเล่นดูที่บ้านบ้างอะไร
สนุกมากครับ ดีใจที่ได้มาครับ สนุกมากสนุกมาก
สสส ถือว่าเป็นส่วนสำคัญและเป็นพลังหลักของเราเลยค่ะ ที่ทำให้ภาคีเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกได้ขับเคลื่อนส่งเสริมการเล่นอิสระให้เด็กทุกคนในประเทศไทยได้เล่นอิสระ แล้วเราก็สร้างผู้อำนวยการเล่นและ Play Worker ที่จะเป็นกลไกสำคัญมากๆ ที่จะทำให้เด็กได้มีโอกาสการเล่น ซึ่งสสส เป็นกำลังหลักเลยค่ะสำคัญที่ทำให้เราได้ทำงานขับเคลื่อนการเล่นเพื่อสร้างสุขในประเทศไทยค่ะ
จริงๆแล้วมันคือการที่แบบหาพื้นที่ปลอดภัยสักพื้นที่หนึ่งเติมกิจกรรมเติมของเล่นแบบ ดี ไอ วาย ทั้งหลายลงไปดูแลความปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเด็กๆก็จะมาเล่นเองในเพจ Let's Play More ค่ะเข้าไปก็จะเห็นว่าหลายจังหวัดหลายตำบลหลายหมู่บ้านกำลังลุกขึ้นทำลานเล่นอิสระให้กับเด็กๆมีประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ พื้นที่ทั่วประเทศแล้วนะคะภาคีที่ทำมาแบบชำนาญละและสามารถสอนคนอื่นได้เราเรียกว่าเปิดเป็นโปรแกรมบ่มเพาะพื้นที่เรียนรู้ตอนนี้มีอยู่ที่จังหวัดเชียงรายแต่ว่าสามารถที่จะให้คำแนะนำได้ทั่วประเทศเลยนะคะที่กรุงเทพเนี่ยก็มีมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กนี่ก็ให้คำแนะนำได้อยากชวนทุกคนค่ะมาร่วมแคมเปญสนุกๆกับสสสนะคะแคมเปญเล่นอิสระอย่างสร้างสรรค์เล่นตอนจิ๋วโตไปแจ๋วค่ะ
เล่นตอนจิ๋วโตไปแจ๋ว